ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1186 ตอน เลขหางว่าวปู่ให้โชค ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง พระอริยสงฆ์สองแผ่นดินไทยกัมพูชา ลูกตาเบ๊าะ ชาวบ้านบางคนเรียกท่านว่าสวง หรือบางท่านเรียกว่าหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงที่ทุกคนเรียกว่าเทวดาเดินดินเทวดาเล่นดิน ที่เคยอาศัยการธุดงค์โปรดญาติโยมอยู่ตามแนวชายแดน ตามแนวเทือกเขาพนมดงรัก ที่กั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา แม้ว่าวันนี้ หลวงปู่สวงจะละสังขารไป20 กว่าปีแล้ว แต่ความศรัทธาในตัวของหลวงปู่ที่ประชาชนเลื่อมใสนั้น ไม่เคยได้ลดน้อยลง มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเมื่อครั้งในอดีต ในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ ได้มีผู้ที่มาถวายว่าวถวายไก่ที่หลวงปู่ชอบมาก เพราะจะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ ที่จะบ่งบอกให้รู้ว่า หากหลวงปู่อาศัยอยู่กระท่อมตรงไหน หลวงปู่สวงก็จะปล่อยว่าวขึ้นไว้ แม้ในบางครั้งไม่มีลม แต่ว่าวของหลวงปู่ก็ลอยโดดเด่นอยู่บนอากาศได้อย่างสวยงาม นั่นอาจจะเป็นด้วยอำนาจจิตของหลวงปู่สวง ที่สามารถทำอะไรก็ได้ ตามดั่งใจของท่าน บริเวณกระท่อมหลวงปู่ นอกจากจะมีว่าวแล้วก็มักจะมีไก่แจ้บ้างไก่ป่าบ้าง มาวิ่งอยู่รายรอบกระท่อมตลอดเวลา และหากว่าญาติโยมนำไก่หรือว่าว่าวมาถวาย หลวงปู่ก็มักจะให้โชคให้ลาภกลับไปเสมอ หลวงปู่มักจะเมตตา โดยการใบ้หวยให้ญาติโยม ได้ถูกหวยกันทุกงวด และทุกคนก็ต่างซาบซึ้งในบารมีของหลวงปู่สวงอย่างล้นพ้น ซึ่งวันนี้ หลวงปู่สวง ได้ละสังขารไปนานกว่า 20 ปีแล้ว แต่ความศรัทธายังคงมีอยู่อย่างท่วมท้น และยังคงให้โชคให้ลาภแก่ลูกศิษย์อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะลอตเตอรี่ที่วัดไพรพัฒนา รางวัลที่หนึ่ง มักจะอยู่ที่นี่บ่อยๆ ดังหลายๆคลิปที่ทางช่องได้นำเสนอมา เราอาจจะสังเกตได้จากว่าวและก็รูปปั้นไก่ ที่มีผู้คนนำไปถวายหลวงปู่อยู่อย่างสม่ำเสมอ จนบัดนี้ หลวงพ่อพุฒขอให้ท่านที่มีจุดประสงค์จะไปถวายไก่ให้แก่หลวงปู่สวง เฉพาะที่ตัวใหญ่ๆราคาหลายๆแสนซึ่งต้องกินเนื้อที่ หลวงพ่อพุฒจึงขอให้ท่าน มาสร้างถาวรวัตถุ โดยสร้างกุฏิให้สงฆ์ได้จำวัด ส่งให้ผลบุญนี้ให้ดวงจิตของหลวงปู่ ได้ดลบันดาลให้พวกเรามีความสุข ร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆนานา ว่าว นอกจากจะเป็นสิ่งที่หลวงปู่ชอบเล่น และแทบจะเป็นเสมือนดั่งสัญลักษณ์ของหลวงปู่แล้ว ว่าวยังเป็นสิ่งที่ลูกศิษย์นำมาเสี่ยงทายหาเลขหาโชคกันอยู่เสมอ ซึ่งที่ผ่านๆมา ก็มีหลายคนที่ร่ำรวยจากลอตเตอรี่นับล้านมาแล้ว และเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2565 ที่วัดป่าพลานเพชร อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้มีพี่น้องประชาชนญาติโยมที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนและหลายๆจังหวัด ที่มีความศรัทธาต่อหลวงปู่สวง ได้เดินทางมาร่วมพิธียกว่าวถวายองค์หลวงปู่สวง โดยมีพระอาจารย์สมเพชร หรือ พระครูวัชรชยาภินันท์เจ้าอาวาสวัดเขาพลานเพชร เป็นผู้นำประกอบพิธีขึ้นว่าวบนเสาไม้ไผ่สูง เพื่อถวายหลวงปู่สวง โดยขณะที่ประกอบพิธียกว่าวอยู่นั้น จู่ๆ ก็ได้เกิดลมฝน มีเสียงฟ้าคะนองเสียงดังมาอย่างแรงตลอดเวลา แต่ไม่มีฝนตก และเมื่อยกว่าวขึ้นสู่ยอดเสาไม้ไผ่เสร็จแล้ว ทั้งลมทั้งเสียงฟ้าไม่มีเลย แดดออกมาปกติเช่นเดิม จึงทำให้ทุกคนสาธุ และเชื่อว่า หลวงปู่ได้รับรู้แล้ว โดยในการขึ้นว่าวหรือว่าการยกว่าวขึ้นสู่เสาไม้ไผ่สูง เหนือกระท่อมองค์หลวงปู่สวงนี้ จะเริ่มจากการที่ทุกคน ร่วมกันลงชื่อนามสกุลคำอธิษฐานของตนเองลงบนตัวว่าวก่อน จากนั้นก็นำว่าวมาผูกเข้ากับเชือกเสาธง ที่เตรียมเอาไว้ชักเหมือนกับชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา จากนั้นพระอาจารย์สมเพชร ก็จะนำกล่าวถวายอธิษฐานบูชา ทั้งภาษาบาลีภาษาเขมร แด่รูปหล่อองค์หลวงปู่สวง ที่ปั้นเท่าองค์จริง ในท่านั่งอยู่ภายในกระท่อมไม้หลังคามุงจาก และใต้กระท่อม ก็จะมีการก่อไฟจากฟืนเก่าๆเศษไม้แห้งในป่าชายแดนเพื่อให้หลวงปู่ได้ผิงไฟ เพราะปกติเมื่อครั้งที่องค์หลวงปู่สวงมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะไปอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังใดก็ตาม หลวงปู่จะต้องก่อกองไฟเสมอ บรรดาลูกศิษย์ที่จะมากราบหลวงปู่ นอกจากจะสังเกตจากว่าว ว่าหลวงปู่อยู่หรือไม่แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ใช้บอกว่าหลวงปู่จะอยู่ที่กระท่อมหรือไม่ นั่นก็คือ กองไฟนั่นเอง ซึ่งนอกจากหลวงปู่จะขึ้นว่าวไว้เหนือกระท่อม และชอบเลี้ยงไก่เอาไว้รายรอบกระท่อมแล้ว ก็จะก่อกองไฟ เอาไว้ผิงให้ร่างกายของปู่ตลอดทุกฤดูกาลด้วย ซึ่งทางวัดป่าพลานเพชรแห่งนี้ ก็จะทำทุกอย่างให้แก่องค์หลวงปู่สวงเหมือนเดิม เหมือนครั้งที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะการขึ้นว่าว เหมือนชักธงขึ้นสู่ยอดเสาไม้ไผ่ เพราะว่านอกจากจะเป็นการถวายแด่องค์หลวงปู่สวงแล้ว ก็ยังเป็นการเสี่ยงทายตัวเลขด้วยว่าจะได้ตัวเลขอะไรออกมาด้วย ในวันนั้น หลังจากขึ้นว่าวสู่ไม้ไผ่สูงเสร็จแล้ว เลขเสี่ยงทายที่ออกมาส่งผลให้สลากกินแบ่งรัฐบาล ที่มาจำหน่ายอยู่ภายในวัดป่าพลานเพชรในวันนั้นขายดิบขายดีขึ้นทันที ทำให้มีผู้คนได้รับโชคลาภจากหลวงปู่สวง เทพแห่งโชคลาภกันมากมาย จะเห็นได้ว่าหลวงปู่สวง มิเคยทอดทิ้งลูกหลาน แต่นั่น ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าหลวงปู่ ท่านจะให้ในรูปแบบไหน และทุกอย่าง ก็ต้องแล้วแต่การสั่งสมบุญของเราแต่ในชาติปางก่อน และบุญวาสนาที่ทุกท่านได้กระทำมา อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ